ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณนัทนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรคนเมืองอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้มีการปฏิบัติโดยการเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองแล้วก็ได้มีการศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยการผลิตจากทางบริษัท ทีพีไอ โพลินชีวีจากทีมงานที่เข้ามาพูดคุยและแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผู้แทนของทางบริษัทมาแนะนำมีอะไรบ้างฮะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำเขียวฮูมิกซ์นะครับ
ฮะ อืม
แล้วก็ปุ๋ยม่วง นะครับโกรออร์แกนิก
ครับ
น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ก็จะมีอยู่2เกรดนะเกรดหนึ่งเป็นเกรดธรรมดาและอีกเกรดหนึ่งเป็นเกรดพรีเมียม
อืม ฮะ อ่า
ซึ่งคุณภาพดีดีมากๆฮะไม่มีกลิ่นมี
ครับ อืม
ใสไร้สี
ครับ
นะฮะอันนี้ก็แล้วก็มี pH 11 plus มีดินหินภูเขาไฟมี pH 12ครับ
หลายท่านอยากรู้แล้วนะครับว่าวิธีการอย่างเช่นมีทั้งหินภูเขาไฟ
ครับ
pH 11 Plus นะฮะ
ครับ
ไอ้ถ้ำค้างคาว
ครับ
วิธีการใช้ในช่วงนี้ใช้เพื่ออะไรฮะ
ตอนนี้เราใช้ตอนนี้ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวเราจะกระตุ้นใบนะฮะก็เร่ง
อื ม
ในช่วงเร่งรากกระชากใบ
อ่า
ในช่วงนี้ก็คือยืดรากออกให้ยาวเพื่อหาอาหารให้ได้เยอะที่สุด
อ่า อ่า
กระชากใบให้ยาวออกมาให้ได้หลายๆคู่นะครับเพื่อจะได้มีการสะสมอาหารในการสร้างดอกสร้างใบต่อไป
วิธีการใช้ยังไง
วิธีการใช้นะครับโดยปกติเราฟื้นหลังจากที่เก็บเกี่ยวเราก็จะพักต้น
ฮะ
ไว้หลังจากพักต้นประมาณเราสัก1สัปดาห์นะครับเราก็จะ
อืม
หว่านด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับเม็ดถ้ำค้างคาว
ครับ
นะครับที่เราจะเห็นอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดถ้ำค้างคาวซึ่งเป็นฮูมิกทั้งเม็ดเลยนะครับ
อืม ครับ
เป็นปุ๋ยทั้งเม็ดละลายช้านะครับสามารถที่จะอยู่ได้นานนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็จะโรยเป็นหินภูเขาไฟนะครับเนี่ยฮะเม็ดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
หมายความว่า
ครับ
ก่อนจะหว่านไอ้ถ้ำค้างคาว
ครับ
มีการหว่าน
หินภูเขาไฟก่อน
หิน ไปล่วงหน้าก่อน
ไปล่วงหน้าก่อน
สักประมาณ
สักประมาณ3 วันถึง5 วัน
อ่า
นะครับเพื่อให้ หินภูเขาไฟเนี่ยได้แตกตัว
อ่า
ได้ผสมกับดินที่มีอยู่แล้วก่อน
ครับ
จากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยถ้ำค้างคาวนะครับโรยให้รอบทั่วทรงพุ่ม
อืม
นะครับโดยให้รอบทั่วทรงพุ่มเพราะงั้นเวลาเราโรยเนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นจะต้องเดินหันหลังใส่กับ ต้นไม้แล้วก็เหวี่ยงโดยรอบ
อันนั้นก็แล้วแต่เทคนิคส่วนบุคคล
วิธีเทคนิควิธีบุคคลนะใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ครับ เอาละครับหลังจากนี้หลายท่านอาจจะอยากทราบแล้ว
ครับ
ว่าหว่านไปสักกี่วันเราถึงจะเห็นผลว่าฉุดลากกระชากใบกันจริงๆ
หลังจาก ใส่ปุ๋ยถ้ำค้างคาวแล้วเนี่ยประมาณ3 วันถึง5 วัน เราจะเห็นว่าตาดอกเนี่ยจะแยกออกมานะครับจะแหลมออกมาอย่างนี้
ตาใบ
ตาใบฮะตาใบจะแยกออกมาอย่างนี้ฮะจนเห็นมาแล้วต่อมาอีกประมาณสัก10
ครับ
วันนะครับ
อืม
ช่อดอกนี้จะเริ่มช่อใบนี้จะเริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นยืดขึ้น
ครับ ก็ไม่นานเนาะ
ไม่นานครับไม่นานซึ่งอาจจะเป็นที่ว่าด้วยว่าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาตั้งแต่เริ่มแรก นะครับ
อ๋อ
เลยทำให้การยืดของใบเนี่ยจะมีผลต่อเนื่องได้ดีขึ้น
เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมนิดนึงเราใช้ต่อเนื่องยาวนานมาสักประมาณกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้เรา เริ่มสวนมาเนี่ยประมาณ4 ปีครึ่งแล้ว4 ปีเศษๆ4 ปีครึ่งได้นะครับ
ใช้มาโดยตลอด
ใช้มาโดยตลอดต่อเนื่องมาโดยตลอดซึ่งเราใช้ทั้งปุ๋ยเขียว โกรออร์แกนิกนะฮะฮูมิกเนี่ยฮะปล่อยตามน้ำนะกับระบบน้ำมาแล้วก็ใช้ปุ๋ยม่วงฉีดตามใบ
ฮะ
นะครับก็เลยทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตแล้วให้ใบสวยงาม
ครับ
ครับ
เอาละครับเรื่องตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญหลายท่านอาจจะ ไม่ทราบนะครับว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะฟื้นฟูต้นนะครับ
ครับผมใช่
ก็สามารถทำตามคุณนัทได้เลย
ครับผมใช่เลย
นะ อันดับแรกไปหาหินภูเขาไฟมา
ครับ
pH 11 พัดครับ
pH 11 พัดก็จำเป็นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนพอเราพักต้นได้แล้วเนี่ยเราควรจะมีเครื่องมือในการตรวจค่าดิน เราเรียกว่า pH meter
ครับ
นะครับวัดค่าดินให้ทั้งหมดนะครับว่าควรจะมีค่าเท่าไหร่ pH meter นะครับ
ครับ
จะเป็นเครื่องมือสำหรับตรวจวัดค่าดินนะครับเราก็จะ กดลงไปในดินนะครับวัดค่าดินให้ได้นะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับชาวสวนเหมือนกัน
ก็ควรจะต้องมีติดประจำสวน
เป็นตัวช่วยเขาจะบอกว่าสุขภาพดินของเราในขณะนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร
เป็นตัวช่วยครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
มีค่าความเป็นกรดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับใช่
หากว่าเป็นกรดจัดๆนะฮะเราปล่อยปละละเลยไม่ทำการปรับ
ก็
เห็นผลมันไหมมันเป็นยังไง
เห็น ก็ดินก็จะเกิดไฟทอปธอราอะไรง่ายๆเกิดโรคพืชก็จะเข้ามารุมเร้าตัวทุกอย่างแล้วปัญหาเกิดขึ้นการทำงานของเราก็จะเป็นช่วงต้นนี้ต้องเว้นต้นนั้นต้องเพิ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยทำให้การจัดการสวนยากขึ้นอีก
แต่ส่วนนี้ไม่เคยปล่อยโอกาสให้เป็นอย่างนั้น
ไม่เปิดโอกาสนะ <laughs> ครับอาจารย์
<laughs> เรียกว่าปิดประตูไว้ก่อนนะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ต้นพืชนั้นเกิดโรค
ครับผม ครับ
ซึ่งพอมันเกิดโรคแล้วลำบากเนาะ
ลำบากมากครับอาจารย์ครับการที่จะดูแลหนึ่งต้นเนี่ยกับดูแล100ต้นเนี่ย100ต้นครั้งเดียวพร้อมกันดีกว่าดูแล99ต้นแล้วอีกหนึ่งต้นต้องไปดูแลต่างหากยากกว่าครับ
อยากให้คุณนัทยืนยันนิดนึงสำหรับการทำการเกษตรแบบอินทรีย์
ครับ
ที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะแบบเข้มข้น
ครับ
ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีมันสามารถทำได้จริงไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วทำได้นะครับเพราะว่า เกษตรกรทั่วๆไปมักจะนึกถึงผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น นึกถึงราคาที่จะได้ขายได้เยอะขึ้นแต่กลับลืมนึกถึงความปลอดภัยชีวอนามัยของตัวเองและก็ของครอบครัวของผู้บริโภค นะครับถ้าเรามาหันมาใส่ใจใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับหนึ่งเนี่ยผู้ใช้เองก็ไม่เกิดอันตรายอันที่สองผู้บริโภคก็ไม่มีเกิดอันตรายอันที่สาม ช่วยลดโลกร้อนแล้วก็ทำดินให้ดีขึ้นนะครับซึ่งไม่ยากเลยครับใช้เหมือนปกติของปุ๋ยเคมีนะฮะแต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอันที่หนึ่งคือ ราคา
คือมันถูกกว่าเคมี
ถูกกว่าเคมีเยอะมาก
ไม่ใช่ถูกกว่าอินทรีย์นะ
ถูกไม่ใช่อะถูกกว่าเคมีใช่ครับใช่ครับ
ถูกกว่าเคมี นะ
ซึ่งผมเองเนี่ย ศึกษามาตลอดเราพยายามจะลดต้นทุนการผลิตเกษตรกรที่ทำทุกวันไม่มีกำไรไม่ขาดทุนเพราะ
อืม
เรามัวแต่ไปสนใจในเรื่องผลผลิต
ครับ
แล้วก็ใช้แต่ปุ๋ยเคมีมากเกินไป
อืม
จนลืมนึกถึงความปลอดภัยแล้วก็ความประหยัดของการต้นทุน
จะเรียกได้ไหมว่าเป็นความยั่งยืน
อันนี้ต้องเรียกว่า sustainable ยิ่งยั่งยืนจริงๆฮะถาวรเลยครับอันนี้นะฮะ
อืม ครับ
ครับ
มีอะไรฝากไปยังท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็ท่านผู้ชมที่สนใจที่จะทำทุเรียนนะครับก็ขอให้ศึกษานะครับตาม YouTube TikTok อะไรที่อย่างที่มีนะฮะแต่ขอว่าให้ศึกษาโดย เปรียบเทียบด้วยนะครับว่าที่เขาทำเนี่ยทำได้จริงไหมถูกต้องไหมตามหลักวิชาการไหมแล้วเราก็มา apply พัฒนาก็ตัวเราเองจากนั้นเนี่ยเราก็หมั่นศึกษาดูว่าอะไรบ้างที่ทำให้เราลดต้นทุนการผลิตนะครับเพิ่มผลผลิตให้ได้ดีแล้วก็ปลอดภัยในชีวิตเราและในการบริโภคของเราเองนะครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือข้อคิดดีๆจากเกษตรกรนะครับที่อาจทำการเกษตรโดยไม่ใช้พวกยาฆ่าแมลงแบบเข้มข้นไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเลือกทางที่สะดวกแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับมีผลดีต่อสุขภาพของตัวเองแล้วก็นึกถึงสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะครับ
ครับ อยากจะอย่างนี้นะครับอยากจะกราบขอบพระคุณท่านประธาน ท่านประชัยเลียวไพรัตน์ด้วยนะครับว่าท่านได้คิดโครงการเรื่องปุ๋ยเนี่ยนะครับดีมากๆนะท่านเป็นการต้องการลดโลกร้อนและต้องการเพิ่ม คืนกำไรให้กับเกษตรกร
ครับ
อยากให้เกษตรกรทั้งประเทศเนี่ยนะได้หันมาใช้ในปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองและของครอบครัว
ครับ
นะครับและทั้งให้กำไรได้มากขึ้นด้วยครับขอบพระคุณในอันนี้
มาวันนี้นะคุณนัทนะครับจากที่เคยศึกษาแบบนะมากมายทีเดียววันนี้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวของตัวเองนะครับจึงกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าผลิตภัณฑ์ของ ทีพีไอ
ยอดเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆครับยืนยันครับ